หินที่มีความหมายในด้านของการเสริมความมั่งคั่งร่ำรวยและดึงดูดเงินทอง นอกจากนั้นยังเป็นหนึ่งในหินตระกูลไหม หรือว่าตระกูลลูไทควอตซ์ที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆอีกด้วย วันนี้ผมพาคุณมารู้จักกับหินไหมทองครับ หินไหมทองเป็นหินที่มีลักษณะภายนอกที่สะดุดตามากๆครับ ด้วยเนื้อหินที่ใส ซึ่งเป็นผลมาจากแร่ที่มีชื่อว่าควอตซ์พร้อมกับการแทรกตัวของเส้นใยไทเทเนียมสีทอง ที่มีลักษณะคล้ายกับเส้นไหม ตัวหินไหมทองนะครับสามารถถูกขุดค้นพบได้ในหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นบราซิล แอฟริกาใต้ มาดากัสการ์ และอินเดียครับ โดยที่สำหรับร้านของ ORO นะครับทางเราเนี่ยจะนำเข้าตัวหินไหมทองมาจากบราซิลครับ เพราะนอกจากที่บราซิลเนี่ยจะเป็นแหล่งแรกนะครับที่มีการขุดค้นพบตัวหินไหมทอง ตัวหินไหมทองที่มาจากบราซิลนะครับยังมีคุณภาพที่ดีมากๆด้วยครับ หินไหมทองนะครับเป็นหินที่มีความเชื่อในด้านของการเสริมความมั่งคั่งร่ำรวยมาเป็นเวลานานมากๆเลยครับ ด้วยลักษณะภายนอกของหินนะครับทำให้คนในอดีตเนี่ยเชื่อมโยงหินตัวนี้เข้ากับความมั่งคั่งร่ำรวย เริ่มต้นที่สีทองก่อนเลยครับ แน่นอนว่าทุกๆคนรู้นะครับว่าสีทองเนี่ยคือสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งร่ำรวยที่คนทั่วโลกเนี่ยยอมรับ ยกตัวอย่างสีทองกับวัฒนธรรมของไทย สีทองคือตัวแทนของความสูงศักดิ์ในเครื่องแบบของคนที่เป็นบุคคลสำคัญเนี่ยหรือว่าคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์สูงๆเนี่ยก็จะมีการประดับด้วยสีทองครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือสีทองกับวัฒนธรรมจีน คนจีนนะครับมักจะชอบใช้สีทอง เป็นส่วนหนึ่งของงานมงคลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงาน งานตรุษจีน หรือว่าจะเป็นงานขึ้นธุรกิจใหม่ต่างๆ ของชาวจีน รวมถึงวัฒนธรรมตะวันตกนะครับก็มีความเชื่อในสีทองด้วยครับ โดยที่สีทองกับวัฒนธรรมตะวันตก เชื่อว่ามันสื่อถึงการประสบความสำเร็จ ซึ่งวัฒนธรรมตะวันตกนะครับถ่ายทอดความสำเร็จผ่านเครื่องประดับ หรือว่าถ้วยรางวัลที่มีสีทองเป็นส่วนประกอบครับ อีกหนึ่งลักษณะภายนอกที่สำคัญของหินไหมทอง ที่ทำให้ตัวหินนะครับมันมีความเชื่อในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวย ก็คือเส้นใยไทเทเนียมสีทองที่กระจายอยู่ทั่วทั้งเนื้อหินของไหมทองครับ โดยที่คนในอดีตนะครับเปรียบเทียบเส้นใยของไหมทองเนี่ยเปรียบเสมือนกับสายน้ำที่ไหล ที่จะพัดพาเอาโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวย และก็พลังบวกมาให้กับผู้ที่ครอบครองครับ และนอกจากนั้นนะครับในหลาย ๆ วัฒนธรรมเนี่ยก็มีความเชื่อนะครับว่าสายน้ำคือสัญลักษณ์ตัวแทนของชีวิต และความอุดมสมบูรณ์ครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่คนในอดีตเนี่ยมีความเชื่อ และส่งต่อความเชื่อเหล่านี้เนี่ยจากรุ่นสู่รุ่นมาจนถึงปัจจุบันครับ นอกจากที่หินไหมทองนะครับจะมีความหมายเฉพาะตัวในด้านของการเสริมความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างที่ผมเล่าไปแล้วนะครับ ตัวหินไหมทองเนี่ยก็ยังมีความหมายประจำวันเกิดอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคุณลูกค้าที่เกิดแต่ละวัน เมื่อใส่หินไหมทองแล้ว จะช่วยเสริมความมงคลในด้านไหนบ้างครับสำหรับคุณลูกค้าที่เกิดวันจันทร์และใส่หินไหมทอง จะช่วยเสริมในด้านของทรัพย์สิน ทรัพย์สมบัติ แล้วก็เงินทองครับผมสำหรับคุณลูกค้าที่เกิดวันอังคาร และใส่หินไหมทอง จะช่วยเสริมในด้านของเมตตามหานิยมสำหรับคุณลูกค้าที่เกิดวันพุธกลางวัน และใส่หินไหมทอง จะช่วยเสริมในด้านของอำนาจบารมี แล้วก็ชื่อเสียงครับสำหรับคุณลูกค้าที่เกิดวันพุธกลางคืน และใส่หินไหมทอง จะช่วยเสริมในด้านของความมั่งคั่งร่ำรวยและดึงดูดเงินทองตามความหมายเฉพาะของหินเลยครับสำหรับคุณลูกค้าที่เกิดวันพฤหัสบดี และใส่หินไหมทอง จะช่วยเสริมในด้านของความรัก และความสัมพันธ์กับคนรอบข้างครับสำหรับคุณลูกค้าที่เกิดวันศุกร์และใส่หินไหมทอง จะช่วยเสริมในด้านของมีคนอุปถัมภ์แล้วก็ช่วยเหลือครับสำหรับคุณลูกค้าที่เกิดวันเสาร์และใส่หินไหมทอง จะช่วยเสริมในด้านของสุขภาพ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยครับผมและสำหรับคุณลูกค้าที่เกิดวันอาทิตย์ และใส่หินไหมทอง จะช่วยเสริมในด้านของหน้าที่การงานราบรื่น แล้วก็มั่นคงครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าหินไหมทองจากธรรมชาติ ที่มีลวดลายโดดเด่นไม่เหมือนใคร ด้วยเอกลักษณ์จากเส้นใยไทเทเนียมสีทอง เมื่อนำเอามาผสมเข้ากับดีไซน์แหวนของร้านโอโลจะเป็นยังไงไปดูกันครับแหวนหินรุ่นที่1ครับแหวนหินรุ่นเครเมโลกับหินไหมทอง ราคาจะอยู่ที่ 3,500 บาท ลักษณะของแหวนหินรุ่นนี้นะครับตัวหัวแหวนเนี่ยจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้างจะอยู่ที่ 7.5 มิลลิเมตรตัวหัวแหวนนะครับสามารถที่จะสังเกตเห็นลวดลายของหินเนี่ยได้อย่างชัดเจนเลยครับเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังหาแหวนสำหรับนิ้วชี้ และชอบดีไซน์ของแหวนที่มีการโชว์เนื้อหินเยอะๆครับแหวนหินรุ่นที่2ครับผมแหวนหินรุ่น Cremelo S กับหินไหมทอง ราคาจะอยู่ที่ 3,300 บาท ลักษณะของแหวนหินรุ่นนี้นะครับตัวหัวแหวนเนี่ยจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกับรุ่นเครเมโลเลยครับเพียงแต่ว่าจะมีการลดหน้ากว้างแหวนจาก 7.5 มิลลิเมตรเหลือเพียง 4 มิลลิเมตรเท่านั้นครับเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังหาแหวนสำหรับนิ้วนาง หรือว่านิ้วก้อย และเหมาะกับคุณลูกค้าที่มีขนาดนิ้วไม่ใหญ่มากครับแต่นอกจากนั้นนะครับก็ยังชอบแหวนสไตล์มินิมอลด้วยครับแหวนหินรุ่นที่3ครับผมก็คือแหวนหินรุ่น Saturn กับหินไหมทอง ราคาจะอยู่ที่ 4,400 บาทครับลักษณะของแหวนหินรุ่นนี้นะครับจะเป็นหินล้อมรอบนิ้วครับโดยจะเกิดจากการที่เจียระไนหินแบ่งเป็น 2 ฝั่ง และนำมาประกบเข้าหากัน ซึ่งวิธีการเจียระไนและอัดหินในรูปแบบนี้ จะช่วยทำให้ตัวหินกับตัวเรือนแหวน มีการเกาะกันที่แข็งแรงมากที่สุดเลยครับหน้ากว้างของแหวนหินรุ่น Saturn นะครับจะอยู่ที่ 7.5 มิลลิเมตรและความหนาของตัวเรือนแหวนเนี่ยจะอยู่เพียง 2 มิลลิเมตรเท่านั้นครับ โดยที่คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าถ้าใส่แหวนรุ่นนี้แล้วเนี่ยจะรู้สึกเทอะทะ แหวนหินรุ่นนี้นะครับเหมาะกับคุณลูกค้าที่กำลังหาแหวนสำหรับนิ้วกลาง หรือว่านิ้วนาง และก็เหมาะกับคุณลูกค้านะครับที่อยากได้ประสบการณ์ในการใส่แหวนที่เป็นหินล้อมรอบนิ้ว และชอบที่จะได้สัมผัสกับตัวเนื้อหินตลอดเวลาครับ แหวนหินรุ่นที่4ครับก็คือแหวนหินรุ่น Saturn S กับหินไหมทอง ราคาจะอยู่ที่ 4,100 บาท ลักษณะของแหวนหินรุ่นนี้นะครับจะเป็นแหวนหินที่มีหินล้อมรอบนิ้ว เหมือนกับรุ่น Saturn เลยครับ เพียงแต่ว่าจะมีการลดหน้ากว้างแหวนเนี่ยจาก 7.5 มิลลิเมตรเหลือเพียง 4 มิลลิเมตรเท่านั้น และในส่วนของความหนาตัวเรือนแหวนนะครับก็จะอยู่ที่ 2 มิลลิเมตรเท่านั้นครับ ซึ่งกระบวนการในการเจียระไนแล้วก็อัดหินเนี่ยจะใช้เทคนิคเดียวกับตัว Saturn เลยครับ ก็คือการเจียระไนแบ่งเป็น 2 ฝั่ง แล้วประกบเข้าหากัน เพราะว่าจะเป็นวิธีที่ทำให้ตัวหินกับตัวเรือนแหวนเนี่ยเกาะกันได้แข็งแรงมากที่สุดครับ แหวนหินรุ่นนี้นะครับเหมาะกับคุณลูกค้าที่กำลังหาแหวนสำหรับนิ้วนาง หรือว่านิ้วก้อย และก็เหมาะกับคุณลูกค้าที่ชอบแหวนสไตล์มินิมอลด้วยครับ แหวนหินรุ่นที่5ครับก็คือแหวนหินรุ่น Apollo Stone กับหินไหมทอง ราคาจะอยู่ที่ 2,900 บาท ลักษณะของแหวนหินรุ่นนี้นะครับก็คือหน้ากว้างจะอยู่ที่ 7.5 มิลลิเมตรจุดเด่นมากๆของแหวนรุ่นนี้นะครับก็คือลวดลายด้านข้างแหวนที่มีความละเอียดสูงมาก และยังมีการนำเอาตัวเรือนแหวนนะครับไปชุบแบบรมดำขัดเงา เพื่อเป็นการขับให้ตัวลวดลายด้านข้างแหวนเนี่ยเห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้นด้วยครับแหวนหินรุ่น Apollo Stone นะครับจะเหมาะกับคุณลูกค้าที่กำลังหาแหวนสำหรับนิ้วชี้ นิ้วกลาง แล้วก็นิ้วนางครับผมและแน่นอนเลยนะครับก็คือจะต้องเป็นคุณลูกค้าที่ชอบแหวนที่มีการใส่ลวดลายที่ละเอียดแล้วก็เยอะด้วยครับผมแหวนหินรุ่นที่6นะครับก็คือแหวนหินรุ่นเซอร์คูลัสกับหินไหมทอง ราคาจะอยู่ที่ 3,300 บาทครับลักษณะของแหวนหินรุ่นนี้นะครับตัวหัวแหวนเนี่ยจะมีลักษณะเป็นวงกลม และมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ 12มิลลิเมตรครับโดยที่แหวนหินรุ่นเซอร์คูลัสนะครับจะเหมาะมากๆครับสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังหาแหวนสำหรับนิ้วก้อย และชอบแหวนสไตล์มินิมอลครับแหวนหินรุ่นที่ 7 ครับแหวนหินรุ่นแอสการ์ดกับหินไหมทอง ราคาจะอยู่ที่ 3,800 บาท ลักษณะของแหวนหินรุ่นนี้นะครับก็คือหัวแหวนเนี่ยจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ 11มิลลิเมตรมีจุดเด่นมากถึง 2 จุดด้วยกันครับก็คือลักษณะการเจียระไนหิน แล้วก็ลวดลายด้านข้างแหวน ในส่วนของการเจียระไนหินนะครับเราจะเรียกเทคนิคการเจียระไนแบบนี้ว่า step cut เป็นการเจียหินที่จะช่วยทำให้ตัวหินเนี่ยมันยกระดับมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีเหลี่ยมที่ชัดมากยิ่งขึ้น สิ่งนี้นะครับมันส่งผลให้เวลาที่มีแสงมาตกกระทบที่ตัวหินเนี่ยมันจะมีการเล่นกับแสงที่สวยมากยิ่งขึ้นครับและจุดเด่นที่2นะครับก็คือลวดลายด้านข้างแหวน ลวดลายนี้นะครับจะมีลักษณะเป็น2ร่องใหญ่ๆ ซึ่งสื่อได้ถึงความแข็งแรง แล้วก็ความดุดัน นอกจากนั้นนะครับยังมีการนำเอาตัวเรือนแหวนเนี่ยไปชุบแบบรมดำขัดเงา เพื่อขับให้ลวดลายตรงนี้นะครับมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นด้วยครับแหวนหินรุ่นแอสการ์ดนี้นะครับจะเหมาะกับคุณลูกค้าที่กำลังหาแหวนสำหรับนิ้วชี้หรือว่านิ้วกลางครับและในขณะเดียวกันนะครับก็ต้องเป็นคุณลูกค้าที่ชอบแหวนที่มีหัวแหวนที่ค่อนข้างใหญ่ด้วยครับและนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของหินไหมทองสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถสั่งซื้อผ่านทาง Facebook Inbox ของ OROaccessories หรือจะเป็นการสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ oro-accessory.com ก็ได้เช่นกันครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ